มาบอกดวงชาววันพฤหัสบดีค่ะ จากวันที่ หก ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับชาววันพฤหัสนะคะ แม่หมอจะมาบอกทุกห้าวันค่ะ แต่เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นค่ะ เริ่มจากวันที่หกค่ะ คุณได้ไพ่ Temperance ไพ่การปรับเปลี่ยน วัฏจักรของของการเปลี่ยนแปลง วัฏจักรของการเปลี่ยนปรับ วันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องอยู่ไปทำ ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันในสิ่งที่คุณอยู่ คุณทำ การปรับตัว ให้เกิดความพอดี ไม่ว่าจะคือไม่ให้มากไป ไม่ให้น้อยไป ให้อยู่ในความพอดีทุกการกระทำในวันนี้ ไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์เรื่องความรัก ไพ่สองถ้วย ก็หมายถึงการปรับตัว การยอมถอยคนละก้าว แล้วก็ดูว่าอันนี้ควรปรับ อันไหนควร อันไหนควรปรับ อันไหนควรคงไว้ หรือเป็นช่วงดูกันไปว่าจะไปต่อได้ไหม ถ้าเป็นความรักนะคะส่วนคนโสดที่แม่หมอเล่ามาน่ะจะหมายถึงคนโสด แต่ถ้าคนครองเรือน ก็ยังต้องปรับตัวไปเรื่อยๆค่ะ คนเรา ยอมถอยคนละก้าว เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ให้คงอยู่ต่อไป การขอ การมีชีวิตคู่ไม่ใช่การเอาชนะ แต่มันหมายถึงทำยังไงเราจะอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป ต้องมีการพูดคุยกัน หันหน้าปรึกษากันด้วยความรักค่ะ ไพ่ถ้วยจะหมายถึงมิตรภาพความรัก ทำยังไงเราจะไม่ทะเลาะกัน ทำยังไงถึงจะเกิดความสมดุลในบ้าน เราต้องช่วยเหลืออะไรกันบ้างนี่คือการปรับตัวของคนสองคนค่ะ ส่วนเรื่องการงานหรือสิ่งอื่นๆ เราก็ต้องปรับตัว ไปอยู่ไหนก็หมายถึงการปรับตัว มนุษย์อยู่ได้รอดจนถึงวันนี้ก็เกิดจากการปรับตัว ก็เลยไม่สูญพันธุ์อย่างนี้นะคะ มีสัตว์บางอย่างที่สูญพันธุ์จะไปจากโลกนี้ เพราะเขาไม่สามารถปรับตัวได้ ชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะ การปรับตัวให้อยู่รอด การปรับการเปลี่ยนนี่แหละค่ะ ทำให้เราอยู่รอด ถ้าเราเกิดมาแล้วไม่ เกิดมาเป็นเด็กก็จะเป็นเด็กอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่มีการเปลี่ยน เพราะมีการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ เราถึงได้เติบโตขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง การเปลี่ยนแปลงไป การไม่หยุดนิ่ง นี่ถือว่าเป็นเรื่อง เป็นไปโดยธรรมชาติอย่างนี้นะคะ วันนี้ขอให้คุณ ปรับตัวเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ช่วงนี้อากาศร้อน ข้าวของแพง ทำยังไงเราจะอยู่รอดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มาถึงวันที่เจ็ด คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า การงาน การงานน่ะ เป็นเรื่อง ที่คุณทำออกมาได้ดี ถ้าเราเป็นลูกน้องลูกจ้าง เราก็ทำงาน ด้วยความรัก เชื่อฟังเจ้านายอย่างนี้นะคะ ถ้าใครบางคน มีลูกมีบริวารเขาก็ทำงานตามที่เราบอกตามที่ได้อบรมมา ในบางคนวันนี้อาจจะมีการเรียนเพิ่มเติม เรียนรู้ไป ศึกษาอะไรใหม่ๆอย่างนี้นะคะ เป็นวันที่หาความรู้เล็กๆน้อยๆมาเข้ามาสู่ตัวเอง พัฒนาตัวเอง มันเป็นวันหนึ่งที่คุณใช้เวลาศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับงานอย่างนี้นะคะ ในคนเรียนก็อาจเรียนพิเศษเรียนเพิ่ม ในคนที่เดินทางก็อาจเดินทางใกล้ๆ ระยะสั้นประมาณนี้ค่ะ มาถึงวันที่แปด คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าบอกถึงความมั่นคง ด้านการงานค่ะ คุณยังทำงานเก่างานเดิม แล้วงานเก่างานเดิมของคุณก็ยังมั่นคงดี สามารถทำได้ไปเรื่อยๆตลอด อย่างนี้นะคะ เป็นวันที่คุณรู้สึกพอใจ กับงาน แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนอย่างนี้ค่ะ รู้สึกว่ามั่นคง มีความสุข หรืองานที่คุณทำนี้ให้สิ่งดีๆกับชีวิตคุณ สร้างหลักฐานดูแลครอบครัว ได้มาจากงานคุณรู้สึกอย่างนี้นะคะ มาถึงวันที่เก้า The Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีมากๆ กงล้อชะตาชีวิต ชีวิตมีขึ้นมีลง วันนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณ ตลอดวันนี้คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามา ข่าวก็เป็นข่าวดีค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับโชคลาภ เงินทอง ทรัพย์สมบัติ เรื่องน่ายินดีทั้งนั้นนะคะ วันนี้ของชาววันพฤหัสบดี มาถึงวันที่สิบค่ะ คุณได้ไพ่ หกดาบค่ะ ปัญหาต่างๆ ถ้าเราแก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ ไม่ต้องเก็บมาคิด ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไปเอง คนเราทุกวันนี้อยู่กับปัญหา ปัญหาโน่นบ้างนี่บ้าง ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ ชีวิตเรารอบ ไปด้วยปัญหาค่ะ แต่ถ้าเราไม่คิดว่ามันคือปัญหา เรามองปัญหาเป็นบทเรียนบททดสอบ หรือสิ่งที่มา ทดลองความสามารถ มาเป็นพลังให้เราตื่นเต้น ไม่งั้นเราจะเฉื่อยชา เราไม่มอง สิ่งนั้นเป็นปัญหา เราปล่อยไป มันก็จะไม่มีอะไรมากระทบเรานะคะ วันนี้ คุณปล่อยทุกอย่างให้ผ่านไป ไม่เก็บมาเป็นปัญหา นี่คือสิ่งที่ถูกต้องค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเครียดค่ะ วันนี้แก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อน พลังงานดีๆสำหรับชาววันพฤหัสบดี แม่หมอนำมาบอกนะคะ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ให้ทุกๆคนในการใช้ชีวิตนะคะ ขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ